อ่ะพี่บอยเอาเรื่องพี่หน่องก่อนเลย
ครับผมได้เลย
หลังจากที่มันเกิดดราม่าไปเราได้คุยกับหน่องแล้วเหตุการณ์ยังไงหน่องเรา
ก็คุยแล้วความจริงแล้วมันไม่ได้มีอะไรใหญ่โตอย่างที่ทุกคนคิดนะครับ
จ้ะ
มันความจริงแล้วมันไม่ได้มีอะไรเลยเอางี้ดีกว่านะครับผมก็ความจริงก็ได้คุยแล้วแหละคือเมื่อวานก็แล้วผมก็ได้เห็นตัวคลิปสัมภาษณ์ด้วยนะครับก็คือที่หน่องพูดถึงเรื่องบวชอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็หน่องก็พูดถึงเรื่องความเครียดของเขาที่แบบเขาช่วงนี้ผมก็รับรู้ได้นะว่าช่วงนี้เขามีความเครียดจริงๆนะครับจากแบบทั้งเรื่องงานของเขาด้วยแล้วก็ผมว่าน่าจะมีเรื่องอื่นๆอีกที่แบบผมพูดตรงๆผมอาจจะไม่รู้ก็ได้ถูกไหมความจริงแล้วคือเราเป็นพี่น้องกันก็จริงแต่ว่าเราก็ไม่ได้รู้เรื่องทุกเรื่องของเขาแต่ว่าที่เรารู้หลักๆเนี่ยก็คือเรื่องงานของเขาเขาบอกว่า คือผมก็ถามเขาเมื่อวานอ้าวทำไมมีอะไรอะไรเงี้ยเขาบอกว่าช่วงนี้เป็นอย่างนี้มาหลายวันแล้วที่แบบเขาแบบเหมือนกับใจเขาแบบไม่
ไม่สงบไม่นิ่ง
ใจไม่ค่อยนิ่งไม่ค่อยนิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับคือเขาก็มีหลายเรื่องที่ให้เขาคิดทั้งเรื่องว่าเดี๋ยวเขาจะต้องเตรียมตัวที่จะบวชแล้วด้วยแล้วก็เรื่องที่ว่าเขามีหลายอย่างที่ต้องเคลียร์ตอนนี้นะครับเรื่องงานเรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่หลักๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรครับไม่ได้มีอะไรใหญ่โตความจริงก็อยากจะบอกว่า ได้เห็นแล้วแหละเอาจริงๆก็ได้เห็นตามหน้า Facebook Twitter นู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณนะครับขอบคุณแทนน้องชายผมขอบคุณแทนหน่องที่แบบมาเป็นห่วงเป็นใยความรู้สึกของหน่องหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ก็ตอนนี้หน่องก็โอเคแล้วครับ
แสดงว่าหน่องก็เกิดภาวะกังวลที่เพราะว่าจะต้องรีบเคลียร์งานให้เสร็จก่อนบวชที่จะถึง
ด้วยอะไรอย่างงี้ครับมีหลายๆอย่างที่เขากังวลอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ผมขอพูดอีกนิดนึงแล้วกันครับผมก็ไม่ได้ออกตัวแทนใครนะครับผมก็แค่อยากจะพูดแฟกต์ที่มันเกิดขึ้นแล้วกันนะครับก็ความจริงแล้วเนี่ยคือพี่นักข่าวคนผมได้อ่านแล้วแหละเอางี้พี่นักข่าวเนี่ยเขาก็มีการโทรไปคุยกับน้องแล้วนะครับก็เป็นความจริงแล้วเป็นพี่นักข่าวที่แบบรู้จักกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็คือ หน่องก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะครับก็คือคุยกันเรียบร้อยเคลียร์กันเรียบร้อยไม่มีอะไรครับเอาจริงๆแต่ว่าอย่างที่บอกขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงความรู้สึกหน่องนะครับผมขอบคุณมากจริง
เมื่อวานคุณแม่ได้พูดคุยกับพี่หน่องไหมครับว่าหลังจากข่าวได้เห็น
ก็ได้คุยกันนะจริงๆก็ผมก็อยู่หน่องแล้วก็แม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็แค่ทุกคนก็ถามแหละก็เป็นห่วงหน่องนะว่ามันเป็นอะไรหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบหน่องก็บอกว่ามีความเครียดเรื่องงานเครียดเรื่องนู่นเรื่องนี้แต่ผมก็เชื่อลึกๆว่าอาจจะมีเรื่องอื่นอีกที่แบบบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบเรื่องส่วนตัวที่แบบเขาก็ไม่ได้บอกเราอะไรอย่างเงี้ยครับเขาอาจจะเก็บไว้
เคยเห็นเขาเป็นแบบนี้มาก่อนปะ
เป็น คืออยากจะบอกว่าหน่องในลุคที่ทุกคนเห็นเนี่ยก็คือเป็นหน่องที่
อืม ละลา
ลันลาบางทีก็พูดอะไรแบบไปเรื่อยแบบว่าติดบ้างอะไรบ้างแต่จริงหน่องเขามีมุมนี้
เออ
ของเขาอยู่แล้วนะครับเขามีมุมที่แบบว่า เขาเป็นคนที่บางทีถ้าเขาเครียดหรือว่าเขามีอะไรในใจอ่ะบางทีเขาก็จะไม่ค่อยพูดนะแต่เราสังเกตเรารับรู้ได้เขาเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กแล้วนะครับแต่ว่าผมว่าช่วงนี้อาจจะมีหลายๆอย่างอาจจะมีเรื่องของเวลาที่กระชั้นเข้ามาอย่างเช่นแบบจะต้องบวชแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เขาแบบมีความกดดันข้างในมั้งผมว่า
แล้วเวลาเขาเป็นอย่างนี้พี่น้องเองเรา
ฮิวใจยังไงหรือว่า
ช่วย ฮิวใจกันยังไง
ผู้ชาย ผู้ชายก็คุยกันแบบผู้ชายแหละก็บอกว่าเอ้ยไม่มีอะไรหรอกไม่ต้องคิดมากแบบเดี๋ยวมันก็ผ่านช่วงนี้ไปเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นก็เอาเคลียร์งานสินู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็แบบผู้ชายมันไม่ได้มันต้องพูดอะไรเยอะครับมัน
กับเรื่องบวช
อ่ะพี่
พี่หน่องมาปรึกษาพี่บอยบ้างไหมครับหรือว่า
คุยก็ความจริงแล้วเรื่องโอ้โหเรื่องบวชเนี่ยเป็นเรื่องเรียกว่าไง ถ้าจะทำอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญของที่บ้านอยู่แล้วเนาะต้องมาปรึกษากันอยู่แล้วแล้วก็ความจริงหน่องก็อยากบวชมานานแล้วเอาผมเองก็อยากบวชนะครับแต่ว่าเรื่องภารกิจหน้าที่หรืออะไรก็ตามเนี่ยมันก็ยังไม่สามารถที่จะแบบหาจังหวะลงล็อกได้นะครับผมทีนี้หน่องอ่ะเขาก็อยากบวชมานานแล้วนะฮะแล้วก็ตอนนี้เขาก็สามารถที่จะเคลียร์ทุกอย่างได้นะครับก็แบบมาลงล็อกช่วงนี้แบบเป็นจังหวะที่แบบอาจจะต้องตอนนี้แล้วถ้าเกิดว่าไม่เป็นตอนนี้ ก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะมีจังหวะได้บวชอีกเมื่อไหร่อะไรเงี้ยก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่ามีความปุบปับนิดนึงอะไรประมาณนี้
แสดงว่าการบวชของหน่องคือหน่องอยากบวชเองไม่ได้แบบว่าบวชแก้บนหรือบวชเพื่อแม่อะไรเงี้ย
ไม่มี เนาะคือ การบวชเนี่ยก็คือเหมือนบวชกับลูกผู้ชายครั้งหนึ่งก็คือบวชแล้วก็เป็นการบวชเพื่อทดแทนบุญคุณของทั้งพ่อทั้งแม่ด้วยก็เป็นปกตินะครับแต่หน่องเขาอยากบวชเอง เป็นปกติอยู่แล้วครับเพราะว่าตอนนี้ที่บ้านพัดบวชแล้ว หน่องกำลังจะบวชนะเหลือผมก็อยากบวชนะความจริงนะผมก็ตอนถึงตอนนี้คือผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยความจริงผมควรจะบวชได้ตั้งนานแล้วแต่ว่าเอาพูดตรงๆจังหวะจังเหวออะไรมันไม่มีครับเพราะว่าพอบวชเสร็จเนี่ยมันก็ต้องรอเดี๋ยวผมยาวอะไรคืองานมันมีต่อเนื่องเข้ามาเรื่อยๆครับมันเลยยังไม่สามารถหาจังหวะที่ลงล็อกได้แค่นั้นเองครับผม
เพราะอย่างบางคนบอกว่าถ้าน้องที่น้องบวชเพราะว่า คิดแทนว่าคุณแม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้พี่บอยรู้สึกยังไง
ไม่มีครับ
เพราะว่าร้องไห้ด้วยเลย
เออ
อ๋อคืออย่างที่ผมบอกแหละคือหน่องเขาคงแบบ
กังวลไป
กังวลเรื่อง
กังวลจนแบบว่าเครียดจนแบบไม่รู้จะเคลียร์อะไรก่อน
เรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องแม่เขาถ้าเกิดกับเรื่องแม่ก็คือว่าอ่ะตรวจบวชเพื่อทดแทนบุญคุณให้คุณแม่ให้คุณพ่ออะไรเป็นปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่า ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องเนี่ย มีเรื่องของเวลาเข้ามาบีบแล้วก็มีทุกอย่างที่ยังจัดการไม่เสร็จแล้วผมว่าอาจจะมีเรื่องอะไรข้างในของเขาอีกที่แบบเขาก็อาจจะแบบไม่ได้พูดกับเราอ่ะ
จริงๆเหมือนเขาตื้นตันได้ไหมพี่บอย
ด้วยอันเนี้ยผมว่า หน่องก็คงพอพูดเรื่องเนี้ยก็คงแบบ ผมว่าเขาคงแบบมีความตื้นตันบวก ดีใจปนๆเข้ามาด้วยว่าแบบเฮ้ยในที่สุดก็ได้บวชแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบได้บวชได้ทำตามที่ตัวเองอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าผมไม่รู้นะแล้วแต่บ้านคิดยังไงอาจจะไม่เหมือนกันแต่สำหรับบ้านผมอ่ะคือการบวชอ่ะก็คือการทดแทนบุญคุณให้กับ บุปการีของเราอ่ะให้พ่อให้แม่ซึ่งตรงนี้คือแบบ
อืม อืม
มันเป็นที่แบบอะไรที่แบบว่าเราอยากทำให้อยู่แล้วทั่วไปอะไร
ก็คือบอยก็อยากให้ทุกคนร่วมอนุโมทนากับน้อง
ใช่ใช่ก็อยากให้ทุกคนร่วมอนุโมทนาบุญให้กับหน่องด้วยครับไม่ได้มีอะไรจริงๆครับผมไม่ได้มีอะไร
อ่ะ ไม่ได้มีอย่างตามที่ทุกคนตีภาพตีความจากคลิปเพียง1 นาที
อ๋อใช่ใช่ใช่ความจริงก็คือเห็นแล้วแหละว่าทุกคนอาจจะต้องตีความไปนู่นไปนี่ครับไม่ได้มีอะไรอย่างที่ทุกคนตีความ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งเราที่เราโพสต์ได้
ในส่วนของพี่บอย ในส่วนของพี่บอยเอง story เมื่อคืน
โพส story
ตรงไม่ตรงโพสต์
ยังไง ยังไง
ไม่ค่อยเห็น moment นี้ของบอยปกรณ์เหมือนกัน
มันเกิดอะไรขึ้นพี่ หรือยังไงพี่
ความจริงแล้วมันก็ผมก็เป็นคนที่ รู้สึกว่า ผมเป็นคนที่ค่อนข้างแบบไม่ค่อยเวลารู้สึกอะไรก็ตามหรือเจอเหตุการณ์อะไรก็ตามอะผมเป็นคนไม่ค่อยโพสต์
ไม่ค่อยเล่า
ไม่ค่อยเล่าเออ
ไม่ค่อยเล่าไม่ค่อยออกสื่ออะไรเงี้ยโดยเฉพาะเรื่องเป็นเรื่องซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าเมื่อวานผมคงรู้สึกอึดอัดจริงๆอ่ะมันก็เจอเหตุการณ์อะไรมาแหละมันก็มีคนที่แบบมันก็ ผมว่าทุกๆคน ก็คงเจอกันหมดแหละในชีวิตเนี้ยมันก็เจอทั้งคนที่ดีกับเราคนที่
ไม่ดีกันละ
ไม่ดีกับเราไม่ซื่อตรงกับเราอะไรเงี้ยมันก็คงเจอเรื่อยผมว่ามันก็เหมือนเพิ่งเจอมาแต่ว่า แค่รู้สึกพอมานั่งคิดว่าชีวิตนี้กูว่าเจออย่างนี้เยอะเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่งั้นขออนุญาตคือมันเกี่ยวกับเรื่องงานหรือเกี่ยวกับเรื่อง เงิน
ความจริงแล้วคืออยากจะบอกว่าที่ผ่านมาที่เจอมันก็มีหลากหลายเรื่องราวครับ จริงๆคือ
ก็เอามารวมในโพสต์นี้เหรอ
เอามารวมในตัวนี้แหละ
หรือว่าพอมันเจอแล้วมันทัดใจขึ้นมาทันทีมันเหมือนมันกระตุ้น
มันก็เลยดึงเรื่องเก่าๆมาด้วย
ปกติใช่คือปกติเป็นอย่างที่บอกเป็นคนแบบ เวลาจะโพสอะไรพวกนี้คือแบบ
คิดเยอะ
ไม่รู้จะลงทำไมแบบ
เออ
คือแบบเก็บอึดอัดไว้แล้วกันแต่เพราะว่าเมื่อวานผมอึดอัดมากๆอ่ะผมรู้สึกนะ
อ่ะแล้วพอเจอปัญหานี้บอยจัดการกับมันยังไง
ก็เคลียร์ไปครับคือเวลาเจออย่างเงี้ย มันก็มีทั้งที่เคลียร์ได้ เคลียร์ไม่ได้คาราคาซังอะไรอย่างเงี้ยครับ
และเคสนี้เคลียร์ได้ไหมครับ
ก็กำลัง
กำลังเคลียร์อยู่
กำลังเคลียร์อยู่
โอเค
ก็แต่ผมก็ไม่เอาไปนว่าผมว่ามันเป็นปกติของคนแหละเวลาเจอบางทีเราก็เจอคนที่แบบอ้าวทำไมวะเรา
อารมณ์พอดีอารมณ์ช่วงนั้น
หรือว่าเราใจดีกับเขาเกินไปหรือเปล่าวะเขาก็เลยแบบว่า ยังไงกับ คือว่าจะทำไงกับเราก็ได้อะไรอย่างนี้
แล้วจากนี้ไปมันต้องระมัดระวังตัวเองยังไงบ้าง
ก็คงเปลี่ยนอะไรยากอ่ะผมก็เป็นอย่างนี้ของผมมานานแล้วอะคือผมก็เป็นคนที่แบบถ้าเวลาที่ได้ติดต่อกับใครหรือว่ารู้จักกับใครอะไรยังไงผมค่อนข้างเป็นคนที่แบบ ให้ใจเหมือนกันนะก็เราก็ทำดีกับเขาไปเต็มที่เหมือนที่เราเป็นนั่นแหละ แล้วมันก็ถ้ามันจะเกิดมันก็คงต้องให้มันเกิดแต่แค่เอาเป็นว่า อะไรที่มันเกิดขึ้นมันก็คงเป็นบทเรียนให้เราว่าในครั้งต่อไปเราก็ ระวังตัวให้มากขึ้นแค่นั้นเองอาจจะแบบว่าไว้ใจคนได้แต่ว่าก็ต้องแบบว่าระวังมากขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าผมก็คงแบบไม่ถึงขั้นแบบว่าเราต้องทำตัวให้มันแบบว่า เข้าถึงยากแล้วแบบว่า
หรือว่าระแวงตลอดเวลาอย่างเงี้ย
เราหวั่นแรงต่อเวลาแบบเอ้ยต้องขมึงแบบถึงขังอะไรใครไม่ต้องหรอกเราก็คงเป็นแบบเราที่เราเป็นนี่แหละครับผม
โอเคครับขอบคุณพี่บอยครับ
โอเคขอบคุณพี่บอย